สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะกิ๊กขอมารีวิวนะคะ ตัวอย่างผลงานของลูกค้านะคะสำหรับทางร้านเรานะคะ นอกจากลูกค้ารายบุคคลนะคะ เราก็จะมีลูกค้าองค์กรด้วยนะคะ วันนี้ก่อนอื่นต้องขออนุญาตขอบคุณสถานทูตอเมริกานะคะ ที่ไว้วางใจใช้บริการกับเรานะคะสำหรับรุ่นที่ทางสถานทูตเลือกนะคะ ก็จะเป็นตัวรุ่น VIP นะคะ Sonnet 17 นะคะ จะเป็นรุ่นสีดำเงานะคะ Lacquer Black นะคะ GT นะคะ เป็นรุ่นหมึกซึม Rollerball นะคะค่ะ เวลาทำโลโก้ออกมาก็จะได้สีทองตามกับแหนบเลยนะคะ จะสวยมากนะคะสำหรับรุ่นนี้กิ๊กอยากจะรีวิวตัว packaging ให้ดูนะคะสำหรับ packaging รุ่นนี้นะคะ จะมาเป็นกล่องลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ภายนอกกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคเวลาเปิดขึ้นมานะคะ ก็จะมีตัวแผ่นรองที่เขียนชื่อรุ่นไว้นะคะ เราเปิดตรงนี้นะคะสำหรับตัวที่วางปากกานะคะ ก็จะมีตัวริบบิ้นที่จะดึงออกได้นะคะ เวลาที่เราออกชั้นข้างล่างนี้จะเป็นตัวใบรับประกันนะคะ แล้วก็มีอย่างนี้นะคะ ตัวนี้จะไปไว้สำหรับเป็นหมึกสำรองนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราซื้อเนี่ยเขาจะให้หมึกมาหนึ่งด้ามอยู่ในด้ามอยู่แล้วนะคะ ส่วนใบรับประกันนะคะ ถ้าเกิดซื้อจากทางร้านเราก็จะมีตัวประทับข้างหลังนะคะ เป็น Facebook นะคะปากกาแบรนด์เนม แล้วก็ Instagram Penbrandname นะคะ แล้วก็ Line @bosspremium นะคะแล้วก็สำหรับรุ่น Rollerball ตัวนี้นะคะ ก็จะมีค่อนข้างหลากหลายสีนะคะ ตัวสีใหม่เนี่ยนะคะนี่นะคะ ก็จะมีทั้งสีแดงนะคะ สีดำนะคะ แหนบทองนะคะ ดำแหนบเงิน แล้วก็น้ำเงินนะคะ มีเงินแหนบทอง เงินแหนบเงินนะคะ ดำเงา ดำด้านก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าสนใจรุ่นแบบไหนก็สามารถเลือกหรือว่าขอรูปเพิ่มเติมได้จากทางแอดมินได้นะคะ วันนี้กิ๊กก็รีวิวให้ดูว่าเวลาทำชื่อออกมาเป็นแบบไหนนะคะ อย่างนี้ค่ะปกตินะคะ ถ้าเกิดเป็นชื่อบุคคลก็จะเป็นลายตัวหนังสือฟอนต์อย่างนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นชื่อองค์กรก็คือส่วนใหญ่ก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้ด้วยนะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ เจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ